สูตร6ตัวตรง 356757งวดหน้า 30 ธันวาคม 2566 ดูเลย สวัสดีครับหวยดังวันนี้เลขเด็ดแม่นๆครับ วันนี้มาดูสูตรคำนวณเลข6ตัวตรง3งวดติดครับ อันดับแรกมาดูสูตรคำนวณกันครับ สูตรที่ใช้คำนวณครับจะมีอยู่ทั้งหมด6สูตรนะครับ เริ่มจากสูตรที่1ครับ หลักแสน บวกหลักหมื่น บวกหลักพัน บวก10บนครับ จากนั้นบวก6คงที่ สูตรที่2ใช้หลักพันบวกหลักร้อย บวก10ล่างครับ บวกหน่วยล่างและ4คงที่ ต่อมาในสูตรที่3หลักแสน บวกหลักแสน2ครั้ง บวกหลักร้อย บวก10บน 10บน อีก2ครั้งครับ และ4คงที่ สูตรที่4หลักแสนบวกหลักแสน บวก10บน บวก10ล่าง บวก10ล่างครับ2ครั้ง บวกหน่วยล่างและ5คงที่ สูตรที่5ครับ หลักแสนบวกหลักพัน บวก10บน บวกหน่วยบน บวก10ล่างและบวก7คงที่ สุดท้ายครับ สูตรที่6ใช้หลักแสนบวกหลักพัน บวกหลักร้อย บวก10ล่าง จากนั้นบวก5คงที่ นำทั้ง6สูตรครับไปคำนวณตรวจสอบทั้ง3งวด กับรางวัลที่1และรางวัลเลขท้ายจากงวดที่ผ่านมา ไปดูพร้อมกันเลยครับ เริ่มจากงวดแรกครับ นำรางวัลที่1ครับ งวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 743951 เลขล่าง 63 ครับ มาเขียนคำนวณตามสูตรทั้ง6สูตร เริ่มคำนวณในสูตรที่1ครับ ใช้หลักแสนนะครับ เลข7บวกหลักหมื่นเลข4บวกหลักพันครับเลข3 10บนเลข5และ6คงที่ ผลรวมครับ เท่ากับ25จากนั้นใช้เลขตัวท้ายหลักหน่วย เลข5ครับ ต่อมาสูตรที่2ครับ ใช้หลักพันครับเลข3บวก9หลักร้อย บวก6ครับ10ล่างบวกหน่วยล่างเลข3และ4คงที่ ผลรวมครับ จะได้เท่ากับ25ครับเช่นเดียวกัน ใช้เลขตัวท้ายหลักหน่วยตัวเดียว5ครับ สูตรที่3หลักแสน2ครั้งครับ7บวกหลักร้อยเลข9 10บนเลข5 2ครั้ง จากนั้นบวก4คงที่ครับ ผลรวมที่ได้ครับ เท่ากับ37ตัวท้ายหลักหน่วยเลข7สูตรที่4หลักแสน2ครั้ง7ครับ บวก10บนเลข5 10ล่างเลข6 2ครั้ง ต่อโดยหน่วยล่างเลข3และ5คงที่ ผลรวมครับ ได้เท่ากับ39เลขตัวท้ายหลักหน่วย9ครับ สูตรที่5ครับ หลักแสนเลข7บวกหลักพันเลข3 10บนเลข5หน่วยบนเลข1 10ล่างเลข6และ7คงที่ ผลรวมนะครับ จะได้เท่ากับ 29 ครับ ตัวท้ายหลักหน่วยเป็นเลข 9 สูตรที่ 6 ครับ สุดท้ายใช้หลักแสนเลข 7 บวกหลักพันเลข 3 หลักร้อยเลข 9 10 ล่างเลข 6 และ 5 คงที่ ผลรวมครับ ได้เท่ากับ 30 ตัวท้ายเลขหลักหน่วย 0 ครับ จากนั้นเรานำเลขทั้งหมด 6 ตัวครับมาเรียง 5 5 7 9 9 0 ครับ ตรวจสอบกับรางวัลครับในงวดต่อมา รางวัลที่ 1 ครับ 6 ตัวตรงออก 5 5 7 9 9 0 งวดวันที่ 16 พฤศจิกายนครับ ได้ตรงทั้ง 6 ตัวงวดที่ 1 ครับ เรานำสูตรครับมาคำนวณตรวจสอบเป็นงวดที่ 2 รางวัลที่ 1 วันที่ 16 พฤศจิกายน 5 5 7 9 9 0 ล่าง 1 4 นะครับนำมาคำนวณ ต่อทั้ง 6 สูตรเดิมครับ จากสูตรที่ 1 ครับหลักแสน เลข 5 บวกหลักหมื่น เลข 5 หลักพันครับ 7 บวก 10 บนเลข 9 และ 6 คงที่ ผลรวม ได้เท่ากับ 32 ครับ ตัวท้ายหลักหน่วย เลข 2 คำนวณในสูตรที่ 2 ครับ หลักพันเลข 7 บวกหลักร้อยเลข 9 10 ล่างเลข 1 หน่วยล่างเลข 4 และบวก 4 คงที่ ผลรวมในสูตรที่2เท่ากับ25ตัวท้ายจากเลขหลักหน่วยคือ5ครับ สูตรที่3หลักแสน2ครั้ง5ครับ บวกหลักร้อยเลข9 10บน2ครั้ง9เช่นเดียวกัน และ4คงที่ ผลรวมครับ เท่ากับ41ตัวท้ายหลักหน่วย ได้เลข1สูตรที่4ใช้หลักแสน2ครั้ง5บวก10บนเลข9 10ล่างอีก2ครั้งเลข1ครับ บวกหน่วยล่างเลข4และ5คงที่ ผลรวมที่ได้ เท่ากับ30ครับ ตัวท้ายจะได้เลข0สูตรที่5ครับ ใช้หลักแสนเลข5บวกหลักพันเลข7 10บนเลข9หน่วยบนเลข0 10ล่าง1และ7คงที่ ผลรวมได้29ครับ ตัวท้ายได้เลข9สุดท้ายครับในสูตรที่6หลักแสนเลข5บวกหลักพันเลข7หลักร้อยเลข9 10ล่าง1และ5คงที่ ผลรวมครับในสูตรที่6ได้เท่ากับ27ตัวท้ายหลักหน่วยเลข7ครับ นำเลขทั้งหมด6ตัวจากสูตรมาเรียงครับ 2 5 1 0 9 7ครับ ตรวจสอบกับรางวัลในงวด ต่อมาครับ วันที่1ธันวาคม 2566 รางวัลที่1เลขที่ออก 2 5 1 0 9 7 2 5 1 0 9 7 ตรงทั้ง6ตัวเป็นงวดที่2ครับ เราจะนำสูตรนะครับไปคำนวณต่อ ในงวดที่3ไปดูพร้อมกันเลยครับ จากทั้ง6สูตรนะครับนำมาคำนวณต่อ กับรางวัลที่1งวดวันที่1ธันวาคม 251097 ล่าง91ครับ คำนวณในสูตรที่1ครับหลักแสนเลข2บวกหลักหมื่นเลข5บวกหลักพันเลข1 10บนเลข9และ6คงที่ ผลรวมในสูตรที่1ได้เท่ากับ23ครับ ใช้เลขตัวท้ายหลักหน่วย ได้เลข3สูตรที่2ครับ หลักพันเลข1บวกหลักร้อยเลข0 10ล่างเลข9หน่วยล่างเลข1และ4คงที่ ผลรวมได้เท่ากับ15ครับ ได้เลขตัวท้ายคือ5สูตรที่3หลักแสน2ครั้ง เลข2หลักร้อยเลข0บวก10บนครับ9 2ครั้งและ4คงที่ ผลรวมได้เท่ากับ26ครับ เลขตัวท้ายหลักหน่วยได้เลข6 ในสูตรที่4ครับหลักแสน2ครั้งเลข2บวก10บนเลข9บวก10ล่าง2ครั้งเลข9หน่วยล่างเลข1และ5คงที่ ผลรวมได้เท่ากับ37ครับ ตัวเลข หลักหน่วย เลข7สูตรที่5หลักแสนเลข2บวกหลักพันเลข1ครับ บวก10บนเลข9หน่วยบนเลข7บวก10ล่าง9และ7คงที่ ผลรวม ได้เท่ากับ35ครับ เลขตัวท้ายหลักหน่วย เลข5สุดท้ายครับในสูตรที่6หลักแสนเลข2บวกหลักพันเลข1หลักร้อยเลข0 10ล่างเลข9และ5คงที่ ผลรวมครับ ได้เท่ากับ17ได้เลข7เรานำตัวเลขครับทั้ง6ตัวมาเรียง3 5 6 7 5 7ตรวจสอบกับรางวัลครับ งวดวันที่16ธันวาคม เลขที่ออก3 5 6 7 5 7ได้6ตัวในงวดที่3ครับ จากนั้นครับเรานำ6สูตร มาคำนวณต่อ เพื่อหางวดต่อไปในงวดวันที่30ธันวาคม2566ครับ รางวัลที่1 3 5 6 7 5 7ล่าง85นำมาคำนวณกับทั้ง6สูตร สูตรที่1หลักแสนเลข3หลักพันเลข5หลักหมื่นเลข5บวกหลักพันเลข6 10บน5ครับและ6คงที่ ผลรวมได้เท่ากับ25หลักหน่วยเลข5ครับ คำนวณสูตรที่2หลักพันเลข6หลักร้อยเลข7 10ล่างเลข8หน่วยล่างเลข5และ4คงที่ ผลรวมเท่ากับ30เลขตัวท้ายหลักหน่วยเลข0ครับ สูตรที่3หลักแสน2ครั้งเลข3หลักร้อย7ครับ บวก10บนเลข5 2ครั้ง บวก4คงที่ ผลรวมครับได้27เลขหลักหน่วย7ครับ คำนวณในสูตรที่4หลักแสน2ครั้งเลข3บวก10บนเลข5ต่อโดย10ล่างเลข8 2ครั้ง หน่วยล่างเลข5และ5คงที่ ผลรวมครับ เท่ากับ37ได้เลข7สูตรที่5หลักแสนเลข3บวกหลักพันเลข6 10บนเลข5หน่วยบนเลข7 10ล่างเลข8และ7คงที่ครับ ผลรวมได้เท่ากับ36ครับ เลขตัวท้ายหลักหน่วย ได้เลข6สูตรที่6ครับ หลักแสนเลข3หลักพันเลข6หลักร้อย7 10ล่าง8และ5คงที่ ได้เท่ากับ29 9ครับ นำเลขทั้ง6ตัวครับมาเรียง ได้5 0 7 7 6 9ครับ30 ธันวาคม 2566 มาสรุปตัวเลขกันอีกครั้งครับ จากสูตร6ตัวตรง3งวดติด นำมาคำนวณครับ เลขที่ได้คือ5 0 7 7 6 9ประจำงวดวันที่30 ธันวาคม 2566ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ